เนื้อซอยจุ๊พี่น้อง เฮ็ดเนื้อซอยจุ๊กินเด้อ เนี่ยเนื้อมาใหม่ๆก่อนเป็นก้อนเลยงามคักพี่น้องเอ้ย เนื้องามๆต้มน้ำขี้เพี้ยพี่น้อง นี่ขี้เพี้ยต้มเด้อ นี่เพี้ยต้มเรียบร้อยแล้วเด้อ ปรุงเครื่องก็สิมีพริกป่นใส่ลงไป ชูรสใส่ลงไป ข้าวคั่วใส่ลงไป น้ำปลาเหยาะลงใส่เลย เอาขมบ่พอกะเติมดีลงใส่ เอา นี่ น้ำข้นๆ อืม อืมมาเนี่ยแจ่วเพี้ยขมๆ เนื้อซอยจุ๊พี่น้องได้เนื้อมาเป็นก้อนบักใหญ่เลยบัดเนี่ยงามๆสวยๆ กะสิเฮ็ดซอยจุ๊กินพี่น้อง นี่แจ่วเพี้ย เอาบาดเนี่ยกินกันบัด นี่ละเฮ็ดกินอยู่ร้านนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มากินนำกันบัดเนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ข้าวเหนียว อืม อุ้ย เนื้อแม่ โอ้ย คำใหญ่หลายก็ได้อื้อ เนี่ยเป็นก้อนพี่น้องเอ้ย ปลาขี้ริ้ว
แยกไปเท่าไหร่พี่ ไปลงบอกไผ่
โอ้แยกไปแยกไป
ครับมาส่งหลายหลายเจ้าเลยเนี่ยเหี่ยวพอดี
ถ้าลากไปมัน
ครับ
โอ้ย
แล้วอมน้ำไปก่อนเนี่ยจะไม่กรอบ
ใช่ ถ้าเสียก็คือมันจะ
ครับ กรอบอร่อย
ลากปั๊บ
ไป แต่ก็ลองกินด้วยนะเกียรติพวกฝามี
อื้อหือ
ตำทอดแล้วนะเออ มีเซ็ตให้หน่อยแต่ไม่บอกใคร แล้วเขามาซื้อกับแก้มแก้ไปอย่างเงี้ย โอ้เมาเนี่ย นะ คนดื่มทุกวันเลย ครับ ก็เข้าอยู่นะ เออ มันจะนัวกว่าไงถ้าตำไทยมันแบบ
มันเลี่ยน แต่มัน
ใช่
กินยำ
เค็มหน่อย ตอนกะเพราคนเดียวก็
เพราะว่าปูปลาร้ามันไม่สั่งไม่ตามสั่งก็
ครับผมครับผม
ปลาร้า
ตำไทยมันไม่เค็มมันออกหวานนิดนึงครับธรรมดาตับไม่เคยหวาน มีปลาร้าเลย
แต่มีลูกค้าคนหนึ่งกินตำไทยอ่ะแต่ไม่ทอดกินตำไทยมา
จัดจ้าน
สิบสองถุงติดเลยตั้งแต่เปิดร้าน
ครับผม
บอกไม่เปลี่ยนตำอื่นเลยเหรอ
แล้วแล้วคน
ตำไทยแต่เขากินตำไทยเขาตัด ไม่กินเผ็ด
นิดหน่อย
ใช่สั่งเผ็ดได้
เอานิดหน่อยครับ
แต่ถ้าเป็นปูเป็นเผ็ดไม่สั่งไงถ้าสั่งเผ็ดไม่ใส่เผ็ด
คำนี้แซ่บๆเจอพี่ตัวน้องเด้อ
ถ้าลูกค้าไม่สั่งเผ็ดเราไม่กล้าใส่ข้างหน้า
ใช่ใช่ เดี๋ยวจะไม่ไหวเนี่ย
เพราะบางคน เออใส่ เผ็ดมากลดลง
ก็
คนเราเราไม่รู้เราสั่งมาไปก่อนแล้วค่อยมาบอกตำไทยรสจัดน้องคนนั้นอ่ะมากินตำไทยก่อนสองถุงสามถุงแล้วเราสั่งมาเอาจัดเลยพี่
บอกได้ อ่า
จัดไป
แล้วก็เขาถูกนะถูกรถนะ
ที่สิบสองถุงติดพี่พี่หนึ่งถุง เขาได้ส่ง
ขอบคุณหลายๆครับเด้อจะเป็นคลิปพยายามจนจบขอขอบคุณครับ
แต่